มัน โอ้ดูภาพถ่ายซุ้มอุโมงค์ครับ ผู้บริหารของทาง สมาคมชาวเมืองรุงแล้วก็สมาคมอีสานภูเก็ตอันดามัน3-2 2 นัดไม่แพ้ ครึ่งละ 2-1 โก้ อภิชาติขวาโค้งโค้งยกมาโอ้ย พี่เปิ้ล ล็อกเป่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอการปล่อยตัวอภิชาติเหล่าทองมาโอ้โห ว่าผู้รักษาประตูยังเฟิร์สทัดซ้ายอดิศักดิ์โยกเข้าขวา กดติดลอบีลำสะ สะลองสัดไก่ตรงนี้มาโอ้โห มาสิริให้มาลายนี้ครับติดเครื่องโดยชุมพลชุมจันทร์ชุมพลลงไปนอนแล้วก็ฟาวจิมออกมาภูสิทธิ์ได้แต่งจังหวะนี้ซัดด้วยขวาบุบ ยิดมาที่ว่างลงไปใหม่ภาคภูมิลักษณะวงวัชรินทร์ ตามช่วยครับเอาแรงด้านสิริช่วยพลิกล็อกซ้ายซ้ายล็อกฟาวฟาวอภิชาติเหล่าทองให้สั้นๆเบิ้ลบอลทูสวยมากทะลุแล้วอภิชาติเข้ากรอบเขตโทษสุดท้ายมากลางอากาศเซฟ หลุดออกมาเข้าทางเพชรทองอินอภิชาติเหล่าทองอู้เจ็บเลยครับ ยกเข้ามาตรงนี้ผู้รักษาเฮ้ยเบรกเบรกโอ้โห เย็ดแค่ลองโยกซ้ายกระโดดหนีแล้วล็อกมาลุกลุกยังอยู่ คืนประตู มาอนุชาโยกโยกเจ้าแลมโบ้เตรียมตัวแล้วก็สไลด์อู้หู สุกิจเพ่งศรีละครเฮ้ยโอ้โห วีรพลจะเสียลาดวีรพลเสียเหลี่ยมมาตรงนี้เอาครับความสดสงการสงการสงการแล้วก็สงการสงการเมษาสงการเฮ้ย ขวาโค้งโค้งมาธวัชชัยเซฟ เซฟธวัชชัยเซฟให้มาแม่นด้วยเอาละครับหมายเลข5บุญยฤทธิ์ สุกิจ แล้วก็มาจังหวะนี้สุกิจสุกิจสุกิจ สุกิจ สุกิจ เหลืองแล้วก็แดงโอ้โห เกือบโดนบอล มาอย่าให้โดนบอลแล้วก็หมดเวลา โอ้ย เสมอกันไป0-0นะครับ โอ้โหคู่นี้นั้นสนุกครับเสมอแชร์กันไปทีมละ1 คะแนน